มีเรื่องมาอัปเดตด่วนสำหรับคนที่ทำประกันสุขภาพเอาไว้แล้วนะครับ นั่นก็คือการที่ไม่ต่อสัญญานะครับของบริษัทประกัน ถ้าประกันสุขภาพที่เราถือนั้นยังไม่ใช่ New Health Standard นะครับ จากเคสดราม่าอันโด่งดังที่ผ่านมานะครับ ที่มีบางบริษัทเริ่มจะไม่ต่อสัญญากับกรมธรรม์ที่อาจจะมีประวัติการเคลมสูง อะไรก็แล้วแต่ตามที่บริษัทเขาได้ ให้เหตุผลเอาไว้ แล้วก็มีการหยุดยับยั้งคำสั่งนั้นไป แล้วก็เข้ากรรมาธิการสภาต่างๆ ที่มีสสนะครับนำเข้าไปพูดคุยในคณะกรรมาธิการ มีข่าวออกมาว่าจากการพูดคุยตรวจสอบอะไรแล้วจากกรรมาธิการแล้วเนี่ยผลก็คือบริษัทยังมีสิทธิ์ในการบอกเลิกสัญญาหรือการไม่บอกหรือการไม่ต่อสัญญาได้นะครับ ถ้ากรมธรรม์ที่ถืออยู่ไม่ใช่ New Health Standard อันนี้บริษัทก็คงอาจจะใช้สิทธิ์ตามสัญญาที่ ผู้เอาประกันหรือลูกค้าได้เซ็นเอาไว้นะครับ ดังนั้นครับ คนที่ถือประกันที่ยังไม่ใช่ New Health Standard ก็ต้องระมัดระวังให้ดี โดยเฉพาะคนที่มีประวัติการเคลมค่อนข้างที่จะสูง บริษัทอาจจะนำมาเป็นเหตุผลในการไม่ต่อสัญญาในปีต่อไปก็ได้ เพราะว่าอะไร มันมีเคสนะครับ คนที่สัญญาจะหมดเดือนธันวาที่จะถึงเนี้ย แล้วณวันนี้บริษัทได้ส่งหนังสือส่งจดหมายมาบอกแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญานะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าบริษัทจะไม่ต่อสัญญาอะไรเงี้ย โดยปกติแล้วนะครับ บริษัทจะสามารถแจ้งล่วงหน้านะครับ 30 วัน หรือถ้าผู้บริโภคผู้เอาประกันอยากจะยกเลิกนะครับ ก็สามารถแจ้งล่วงหน้า 30 วัน เช่นเดียวกันสำหรับกรมธรรม์ที่จะหมดเดือนธันวาแจ้งล่วงหน้าว่าจะไม่ต่อสัญญาให้นะ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมไม่แน่ใจในตัวหนังสือที่ระบุในจดหมายนะครับ แต่ว่ามีคนได้รับจดหมายในลักษณะนี้แล้ว ดังนั้นครับ ถ้าใครไม่รู้ว่ากรมธรรม์ของตัวเองเป็น New Health Standard แล้วหรือยังยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แล้วคุยกันครับ
ปรึกษาต่อได้ที่หน้าลิงก์ Bio Profile นะครับ